สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม เรามากันใน อี พี ที่เกือบจะสองร้อยกันแล้วนะฮะ ใครสนใจตามดูก็ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้เราก็มี มีคำถามจากลูกค้ามาแล้วกันก็เลยต้องมาอธิบายฟังแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็น อี พี ขั้นจริงๆวันนี้ตั้งใจจะถ่ายแลนเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ plus นะครับเพราะว่า มีลูกค้าถามมาพี่มันมีแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus ด้วยวะมีมีมีมันต่างกันยังไงวะพี่อ่ะก็เล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างง้น มันมีของก๊อปไหมพี่อ่ะโอเคมีอ่ะว่าไปว่าไปว่าไปแต่โอเคครับ เจตนารมณ์ก็ตั้งใจจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ก็ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูนะฮะมันจะมีแลนเก้าหนึ่งศูนย์ แลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus อยู่ในตลาดเนี่ยเป็นสินค้าที่กลุ่มที่ผมบอกแล้วแม่งเป็นมีดห้าดาว เป็นมีดห้าดาวซื้อได้ซื้อนะฮะซื้อได้ซื้อราคาต่ำพันคุณภาพดีถูกกว่าไปตีกะหรี่อีกเหี้ยจริง ไปตีกะหรี่ไม่ได้อะไรเลย ได้ความสุข แต่ซื้อมีดได้มีดกลับบ้าน ตามนั้นฮะ อ่ะแล้วถ้าเป็นมึงอะมึงจะซื้ออะไร ไปตีกะหรี่ครับ <laughs> ได้ความสุข นะครับอ่าว่ากันไปนะฮะสนุกสนานนะ พูดจาก็อาจจะหยาบโลนหน่อยใครรับอู้พี่พูดจาไม่ดีเลยรับไม่ได้จริงไม่เป็นไรครับขอโทษละกันถ้าคำพูดมันสากหูนะฮะแต่ก็คงเปลี่ยนพฤติกรรมกูไม่ได้ <laughs> ตามนั้นครับเพราะคุณหลงเข้ามาในดินแดนของผมแล้วอ่ามันเป็น YouTube มันก็จะมีดินแดนของแต่ละคนนะฮะ ใช้ชีวิตเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ให้มันสบายๆนะฮะให้มันสบายๆผมไม่ชอบเลยว่าคนจะต้องไปเกลียดกันทะเลาะกันขับรถปาดหน้ากันแล้วต้องมาตีกันทำไมวะ เออทำไมวะทำไมมันต้องแบบโหดร้ายกันขนาดนั้นนะ แต่ผมรู้ที่มาด้วยนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นฮะถ้าคุณเชื่อผมนะฮะ เนี่ยพอกูพูดเรื่องอื่นก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกเนี่ยมึงก็พูดนอกเรื่องพูดเรื่องอื่นเยอะไปมั้งน่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลักษณะแบบเนี้ยแม่งก็จะมีใช่ไหม เหมือนรายการทีวีอื่นอ่ะโอ้ยคนอื่นแย่งกันพูดอ่ะก็จะมีใช่ไหมมันเป็นสไตล์ของรายการนะฮะ ชีวิตเรานะผมบอกนะใช้ชีวิตหนึ่ง ต้องมีคุณค่า ต้องมีความดีในตัวเองและต้องมีสไตล์ มึงมีคุณค่ามีความดีแต่ไม่มีสไตล์ไม่ได้เว้ยชีวิตแม่งต้องมีสไตล์ แล้วแต่เลยเนี่ยนี่คือการการถ่ายรายการนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่ทำ YouTube เขาจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับ เรื่องของสไตล์สำคัญที่สุด คือคุณเป็นคนแบบไหนอ่ะ คอมเมนต์ของคุณมาเปลี่ยนอะไรเขาได้อ่ะเปลี่ยนไม่ได้หรอก ใช่ถ้าคุณไม่ชอบสไตล์นี้คุณก็เปลี่ยนไปดูสไตล์อื่น รายการชิมอาหารเยอะแยะมีคนดูเยอะแยะ เขาชอบสไตล์ไหนอ่ะ เขาชอบแบบนี้แต่ performance เหมือนกันเลยนะไปร้านเดียวกันสมมุติว่าผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วกัน มีคนสิบคนที่เป็นยูทูบเบอร์ไปนั่งกินอนุที่อนุสาวรีย์ร้านเดียวกันเวลาเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ เก้าอี้เดียวกันด้วยอ่ะผมสมมุติเลย คุณเชื่อไหมว่ารายการสิบรายการนั้นมันจะไม่เหมือนกันเลยฮะ มันต่างกันที่ตรงไหนอ่ะ คุณค่าไม่ต่างนะ เออ คุณสมบัติของสินค้าก็ไม่ต่าง อุณหภูมิก็ไม่ต่าง factor ไม่ต่างเลย แต่ทำไมรายการสิบรายการมันถึงต่างกันวะ แล้วก็จะมีคนที่เลือกดูในสิบรายการบางคนชอบรายการที่หนึ่งมากกว่า บางคนชอบรายการที่สองมากกว่า บางคนชอบรายการที่หนึ่ง สอง และสาม บางคนชอบสิบรายการเลย บางคนไม่ชอบสักรายการเลย นี่คือความแตกต่าง มันคือสไตล์ในการนำเสนอ ถ้าคนดูรายการผมจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะเริ่มรู้แล้วครับว่า ผมไม่ได้เน้นขายสินค้า แต่ผมเน้นสอนการใช้ชีวิตมากกว่า สอนการศึกษา สอนนี่สอนนั่น ถ้าคุณฟังดูดีๆนะ หนึ่ง สิ่งที่คุณได้คือหนึ่ง engineering สอง marketing สาม management คุณจะได้สามตัวนี้แน่ๆนะครับ คุณจะรู้เรื่องทางวิศวกรรม คุณจะรู้ทางด้านของการตลาด และคุณจะรู้เรื่องของการบริหาร สามเรื่องนี้แน่ๆ ถ้าคุณเอามาสังเคราะห์มันได้ ปัญหาคือ จะมีใครวะ ที่จะรู้ว่า เออ จริงว่ะพี่ ที่พี่พูดแต่ไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถูกต้องครับ ที่ผมใส่ไปในเนี้ย มันละลายอยู่ในเนี้ยแหละ มันก็เหมือนอาหารจานนึงที่คุณชิมเข้าไปฮะ ถ้าคุณสังเคราะห์มันได้ คุณจะรู้เลยว่า ไอ้เหี้ย เป็นอย่างนี้จริงว่ะ แล้วส่วนมื้อย่อยนะครับ ที่ผมยัดเข้าไปในรายการผมเนี่ย ก็คือ หนึ่ง สังคม สอง วัฒนธรรม สาม ค่านิยม ย่อยเข้าไปอีกครับ คุณเอาหกเรื่องนี้นะ มาประกบเลยนะ แล้วคุณค่อยๆแยกมันนะว่า เฮ้ย ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับสังคมป่าวะ เกี่ยวดิ เหี้ยโควิดมันเกี่ยวไหมล่ะ มี ในคลิปกูมีโควิด กูมีสถานการณ์บ้านเมืองตลอดเวลาเลยฮะ มาอัปเดตให้คุณฟังแล้วก็ เฮ้ย เราเข้าใจมันยังไงวะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันคืออะไรวะ เฮ้ย ไอซีโนแวคมันคืออะไรวะ นั่นไง ผมก็เอาเทคโนโลยียัดเข้าไปให้คุณอีกใช่ไหมฮะ ผมมีหลายอย่างเลยนะ ในคลิปผมอะยัดเข้าไปเลยครับ แต่ว่าถ้าบางคนรู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าแม่งไม่ลื่นหู รู้สึกว่าแม่งไอ้เหี้ยไปเรื่องอื่นละ ไปวัตถุนิยมไปอย่างอื่นละ อ่ะโอเค ก็อีกทางหนึ่งฮะ สังคมวัฒนธรรม เศรษฐกิจก็มีนะ ไอ้เหี้ยไม่มีทุกเรื่องอะ <laughs> พูดง่ายๆ ถ้าคุณแยกมันออกนะ ถ้าคุณมีความสามารถในการแยกมันได้ คุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เฮ้ย ดู ดูคลิปผมไปเนี่ย ชีวิตคุณ ผมเชื่อนะ เป็นศูนย์กับดีขึ้น แน่นอนฮะ แต่ไม่แย่ลงแน่ๆฮะ คลิปกูไม่ ไม่ ไม่ทำให้ ให้คุณไป ไปปล้นคนไม่มีทางครับ ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นไปได้ฮะ หรือทำให้คุณไม่พัฒนาอะไรเลย มันไม่ได้เกิดจากคลิปนะครับ มันเกิดจากตัวคุณ ที่คุณไม่เริ่มจะพัฒนาอะไรเลยฮะ ไม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆเลยฮะ ไม่เริ่มจากไอ้เหี้ยออกจากบ้าน เดินเดินเอาเอาหัวออกกันไหมหรือเอาเท้าซ้ายเท้าขวาออกก่อนอะไรเงี้ย เอาหัวออกก่อนไหมกระโดดออกไปไหมอะไรเงี้ย มันเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ มีหลายหลายวิธีนะฮะถ้าทุกคนแยกได้คุณจะเริ่มเข้าใจและคนที่ติดตามมาดูจนผมถึงขนาดนี้ผมเชื่อว่า เขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อสารแล้วนะครับเพราะว่าผมลากกันมาถึงสองร้อย อี พี แล้วเนี่ย มันก็คงจะน่าจะสื่อสารกันได้บ้างนะฮะ นั่นไง <laughs> สนุกไหมสำหรับคนบางทีไอ้เหี้ยบางอ้ออะเหรอ ลองฟังดูมาลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูมา ลอง ลองเป็นคนถนัดขวาลองใช้มือซ้ายดูไหมวันนี้กูจะใช้มือซ้ายเลยกูจะเซ็นอะไรไม่รู้อ่ะ กูจะใช้มือซ้ายอย่างเดียววันนี้กูถนัดกูลองเปลี่ยนชีวิตดูไหม คุณจะเจออะไรบางอย่างนะครับ จริง คุณจะเจออะไรบางอย่าง คุณออกจากบ้านเนี่ยปกติออกจากบ้านเลี้ยวขวาเฮ้ยมึงลองเลี้ยวซ้ายไหมให้มันอ้อมหน่อยให้มันไกลนิดนึงคุณจะเจอบางอย่างครับ บางทีคุณอาจจะเจอชีวิตใหม่คุณอาจจะเจอแฟนใหม่ก็ได้นะครับคุณอาจจะเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆมีร้านอาหารใหม่ๆที่เปิดเฮ้ยน่ากินจังเลยวะอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนวิถีชีวิตดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าบางอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป ชีวิตคุณก็จะได้ไม่หมกมุ่นอยู่กับที่เดิมๆอ้าว พูดพร่ำทำเพลงลากมาไกลมากนะฮะ คนส่วนใหญ่ก็จะกระโดดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณชอบเสพแล้วก็ชอบศึกษามัน และพยายามทำตัวให้มันช้าๆนะครับที่ผมบอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้ทำไมมันใจร้อน คลิปวิดีโอที่ผมนำเสนอเนี่ยไอการขายสินค้าส้นตีนอะไรเนี่ยผมสามารถพูดให้มันจบภายในเวลาสักสามสิบ สามสิบวินาทีได้ อย่างที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ เรามาลองทำซ้ำไหม โอเคพร้อมนะ สาม สอง หนึ่งสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับวันนี้มีคำถามของเพื่อนๆมานะครับเราจะนำเสนอสินค้าเพื่อนๆถามมาว่าไฟฉายตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟฉายเกรด B ทำไมมันมีหลายรุ่นจังเลยวะพี่แล้วผมจะนำเสนอเลือกยังไงวิธีเลือกง่ายๆนะครับไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายคุณภาพต่ำนะครับคุณภาพต่ำหมายถึงว่าแสงที่ออกมาได้เนี่ยมันจะไม่ใช่แสงธรรมชาติแสงมันจะออกแต่ออกฟ้าๆพอแสงออกฟ้าๆเวลาถ่ายรูปถ้าคุณต้องการเอาไปใช้ในการของการงานมีเดียอะไรพวกนี้มันก็จะทำได้ยากนะครับเพราะว่าความสว่างของมันไม่มีปัญหาแต่สีของมันมีปัญหาครับสีมันจะอมฟ้าแม่งเกินสามสิบวินาทีแล้วไอ้สัตว์ <laughs> พูดต่อไหม พอแสงมันอมฟ้านะครับผมก็มีอีกตัวนึงนะครับเข้ามายัดเพิ่มเข้าไปก็คือเป็น ไฟฉายของ EagleTac เป็นแสงของธรรมชาติเป็นไฟฉายแสงคุณภาพถ้าคุณต้องการแสงคุณภาพแบบนี้เลือกซื้อไฟฉายที่คุณภาพดี เป็นเกรด A Fenix Olight Nightcore ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าคุณต้องการ save budget ซึ่งถ้าคุณอยากจะซื้อไฟฉายผมจะแนะนำให้คุณซื้อมากๆเพราะว่ามันจะทำให้คุณประหยัดงบมากๆถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานแบบปกติไม่ได้ใช้งานแบบ ลุยอึกหลุดถึกทนพี่ครับพรุ่งนี้ผมจะต้องอยู่ไปเชียงใหม่ครับพี่ครับพรุ่งนี้ผมต้องไปมาลดีฟผมจะต้องใช้ไฟฉายที่อึดทนโอเคครับเลือกไฟฉายแบรนด์เนมได้เลยแต่ถ้าอยากจะซื้อให้ลูกไปเข้าค่ายอยากจะใช้งานปกติทำไมมันต้องดีอย่างนั้นซื้อไฟฉายแบบเนี้ยครับ OEM นะฮะแล้วไฟฉาย OEM ที่เห็นที่กล่องที่ซองนะครับเขาเขียนว่า ที หก มันคือหลอด ที หก แต่ถามผมว่าผมเชื่อไหม ที หก ผมบอกว่าเลยผมไม่เชื่อเพราะว่าอะไรมันเป็นไฟฉายคุณภาพต่ำราคาไม่ไม่แรงนะครับแล้วก็ซื้อใช้งานได้ดีตัวไฟฉายตัวใหญ่ตัวเล็กมันต่างกันยังไงครับพี่ไฟฉายตัวที่ใหญ่ตัว ที หก Digital Flashlight เนี่ยมันสามารถใช้ถ่านใช้แบตเตอรี่ได้สองประเภทประเภทแรกก็คือใช้ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อน และประเภทที่สองสามารถใช้ถ่าน สาม เอ สามก้อนได้ด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็น Power Style ที่เป็นไฟฉายกล่องเหมือนผู้หญิงผู้หญิงนั่นน่ะ ที่เขาเขียนว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูเมนโกหกนั่นแหละครับ ไม่จริงลูเมนที่มันเขียนมาไม่จริงมันเป็นไฟฉายลูเมนมันเป็นไฟฉายของจีน ไฟฉายตัวนี้ใช้ถ่านได้ประเภทเดียวทำให้ body มัน slim ลงแต่ถามว่าความสว่างพอกันไหมพอกันนะครับแต่สองตัวนี้เขาเคลมว่า ที หก เหมือนกันถ้าสังเกตให้ดี ไฟฉายตัวซ้ายจะมีความสว่าง ที่เป็นมีแสงสีฟ้ามากกว่านั่นคือตัว ที หก ดิจิตอลส่วนตัวขวาจะมีความที่เป็นสีฟ้าน้อยกว่าแต่ก็ยังไม่ได้ค่าของ Render Color Index นะครับก็คือแค่ส่องให้สว่างให้เห็นชัดแต่เอาไปทำงานทางการโฆษณาทางการถ่ายผลิตภัณฑ์สินค้าก็คงไม่ได้ นั่นเองนะครับสินค้าตัวนี้ มันก็จะมีถ่านแถมมาด้วยถ่านที่แถมมามันก็จะเป็นถ่านของสปานะครับปกติถ่านแถมมันเป็นถ่านแทงถ่านแดงเนี่ยมันไม่มีอกผมก็เลยเปลี่ยนออกไปเอาถ่านมกยัดเข้าไปให้ทำให้เป็นถ่านที่มีคุณภาพดีที่สุดแล้วก็มีแท่นชาร์จที่เขาแถมมาให้พร้อมกับซองมาให้อีกหนึ่งอันราคาไม่แรงต่ำพันซื้อไปใช้ได้จริงแต่ไฟฉายพวกนี้กลัวฝนกลัวน้ำเจอฝนเจอน้ำเก็บหน่อยนะครับต่อให้มันมี O-ring นิดนึงที่ทางด้านตูด O-ring ด้านคอไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถือไฟฉายตัวนี้ลุยเข้าไปในฝนกรุณายกตูดมันขึ้น น้ำมันจะได้ไม่ไหลเข้าทางหัวแต่ถ้าคุณยกหัวมันขึ้นน้ำมันลงไปมันจะไหลผ่านเลนส์แล้วก็จะไหลลงมาที่ไฟฉายเพราะฉะนั้นไฟฉายตัวนี้ถ้าอยากจะใช้งานให้มันดี อยากเปิดติดกรุณาเปิดในสถานะที่มันแห้งถ้าไฟฉายคุณเปียกน้ำสะบัดสะบัดออกนะครับให้น้ำมันกระเด็นออกไปแล้วค่อยกดเปิดแต่ถ้าสะบัดสะบัดไฟน้ำไฟฉายคุณไปจุ่มน้ำมาเลยแล้วน้ำแม่งไปไปงัดอยู่ตรงวงจรไฟฉายคุณจะช็อตแล้วมันจะเสียเสียทำไงพี่ทิ้งครับผมซ่อมไม่ได้ ซ่อมอยากซ่อมซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับค่าเปิดงานสามร้อยไฟฉายตัวนี้ราคาไม่กี่บาทนะครับค่าเปิดงานก็ไม่คุ้มแล้วเพราะฉะนั้น ดูแลรักษามันให้ดีแต่ถ้าปัจจุบันชีวิตคุณไม่ได้ไปลุยน้ำลุยดงลุยอะไรเยอะแยะมากมายแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพง เท่านั้นเอง อันนี้คืออธิบายรายละเอียดให้ฟังนะ สินค้ามันก็มีแค่เนี้ยมันก็เกิดมาจากคำถามของเพื่อนๆนะครับผมก็เอ้ย น่าสนใจดีว่ะหยิบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าเว้ยเขาจะได้เลือกซื้อได้ถูกทำไมมันที่หลอด T หก เหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันยังไงครับราคาก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆไฟฉายบางรุ่นออกแบบมาเพื่อให้คุณเป็น traveler ก็คือถ้าคุณใช้ถ่าน สาม เอ เนี่ยคุณสามารถไปได้ทั่วโลก แบตเตอรี่ สาม เอ มันเป็น general use เนาะใช้ได้ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็ต้องไปเฟ้นหาหน่อย แต่บางอย่างถ้าคุณอยู่ติดที่กูกูอยู่เมืองไทยนี่กูไม่ไปไหนหรอก คุณจะเลือกใช้ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบเดียวก็ได้นะครับ Power Style เขาก็มีไม่มีปัญหาไฟฉายพวกนี้เป็นไฟฉาย OEM ไม่เน้นตีแบรนด์ไม่เน้นทำการตลาดเน้น เน้นแบบขายแบบง่ายๆนะครับไม่มีบริษัทชัดเจนเป็นไฟฉายจากผลิตจากโรงงานแล้วก็ส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยผมเป็นพ่อค้าคนกลางเป็นร้านค้าก็มานำเสนอให้ ดีไหม พี่ ตัวนี้กับฟีนิกซ์พี่แนะนำอะไร คุณอยากได้ฟีนิกซ์เพราะอะไรก็ต้องถามกลับ อ๋อไม่รู้อ่ะงั้นคุณซื้อตัวนี้ไหมมันถูกดีอ่ะประหยัดตังค์เอาตังค์ที่เหลือ กินข้าวดีกว่า เออแม่งก็ทำงานได้เหมือนฟีนิกซ์แหละเพียงแต่ว่าแสงมันจะออกฟ้าหน่อยแค่นั้นน่ะซีเรียสปะล่ะโอ้ยพี่ไม่ได้ผมต้องทำงานอ่าโอเค ก็ว่ากันไปอีกทีนึงเนี่ยครับ ไฟฉายมันก็ขายแบบง่ายๆแบบเนี้ย เท่านั้นเองเห็นไหม เออ นี่แหละไฟฉายมันก็ขายแบบง่ายๆแบบเนี้ย ทำงานง่ายๆนะครับมันก็จะมีเลนส์ซูมมีอะไรบ้างสำหรับคนที่ ชอบอยากจะซื้อไฟฉายสักอันนึงซื้อแล้วก็แบบเฮ้ยซื้อตัวเดียวแล้วจบเลยก็มีนะครับส่วนคนที่ซื้อแล้วไม่จบเขาซื้อเทคเขาไม่ได้ซื้อไฟฉายเว้ยเขาซื้อเทคโนโลยี มีไฟฉายใหม่มาออกเขาก็จะกลับมาซื้ออีกเอาพี่พี่ซื้อไปแล้วห้าอันแล้วนะก็มันมีตัวใหม่มาเขาอยากได้เขาซื้อเทคโนโลยีแต่ละคนเสพสินค้าไม่เหมือนกันเลยฮะ มีการเสพที่ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปหัวเราะเยาะกันนะครับโอ้ยซื้ออะไรเยอะแยะมันเรื่องของเขาดูตัวเองให้ดีก่อน นะ แล้วที่เห็นในภาพข่าวส่วนใหญ่จะมาอย่างนี้เยอะแยะมากมายนะ กลับมาเรื่องคนใจร้อนนะฮะก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไปรู้ไหมทำไมคนมันถึงใจร้อน เดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ต แต่ก่อนนะเราแม่งรอดูทีวีถูกไหม มีทีวีมาเว้ยเลยเฮียเราต้องมานั่งรอดูละครหนังนี้มาละครมาสองทุ่มกูต้องกินข้าวให้เต็มท้องขี้ให้เรียบร้อยละครมันมาวานิดามาอย่างเงี้ย เออมันต้องดูอย่างเงี้ย ละครแบบละครสอนรามมาอย่างเงี้ยมันต้องดูอ่ะเขาดูกันทั้งบ้านอ่ะ ดูปั๊บติดโฆษณาเฮียต้องลุกไปทำอะไรสักอย่างเพื่อรออีกอีกเบรกนึงเข้ามาเข้ามานั่งดูแต่ปัจจุบันไม่ต้องรอดูแล้วครับมันดูย้อนหลังได้ ทีนี้ละมึงคนเราแม่งพฤติกรรมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะไอ้เทคโนโลยีนี่แหละ เร่งอยากได้ไม่เคยมีการรอเด็กสมัยนี้ไม่เคยมีการรอนะฮะไม่เคยมีความรู้สึกว่าการนั่งรอมันคืออะไร ไม่ฮะแล้วใจมันจะร้อนขึ้นพอใจมันร้อนขึ้นการตัดสินใจก็ไวขึ้น ขาดความ ขาดความยั้งคิด แล้วก็มียาเสพติดด้วยนะครับยุคนี้แม่งจันไรมากฮะ แล้วจะโทษใครอ่ะยุคนี้ใครดูแล โทษมึงอ่ะ อ้าวมึงมึงอ้าวไม่รู้อ่ะมึงเป็นคนดูแลก็ต้องโทษมึงอ่ะ ใช่ไหมมึงมึงมึงเป็นคนดูแลหมู่บ้านกูนี่ ก็ต้องโทษพวกมึงอ่ะ เท่านั้นเลยฮะ จริง สมัยก่อนเนี่ยจำได้ไหม ถ้าผมพูดซ้ำซ้ำซ้ำนะเขาทรายต่อยบอลไทยเตะคุณจำได้ไหมยุคนั้นเลยนะ วันนั้นน่ะ ถนนแปดเลนน่ะ บางนามึงไปวิ่งเตะบอลได้เลย จริงวันนั้นจะไม่มีรถวิ่งเลย คนจะไปรวมอยู่ที่ไหนรู้ไหม ร้านลาบร้านส้มตำที่แม่งมีทีวีเครื่องเล็กๆสิบสี่นิ้วตั้งอยู่เครื่องนึงอ่ะเขาทรายต่อยมึงคิดเอาแล้วกัน มันเป็นอย่างนั้นเว้ยเราผ่านเวลาตรงนั้นมา แต่ปัจจุบันคนที่เราไปโฟกัสเฮ้ยเขาต่อยสองทุ่มสองทุ่มสิบห้าเวลาอเมริกาอย่างเงี้ยไม่มีอีกแล้วไม่มีจะไปรวมกันที่บ้านนั้นบ้านนี้ไม่มีอีกแล้วครับต่อยก็ต่อยไปดิดูส่วนมากก็ดูผลแล้วแม่งก็แทงด้วย ดูนิดหน่อยแล้วก็กดข้ามกดข้ามกดข้ามมันเป็นอย่างเงี้ย ชีวิตมันก็เคยไม่เคยโฟกัสอะไรใดๆทั้งสิ้นมนุษย์ก็จะพัฒนาไปแบบนี้เว้ย พอพัฒนาไปแบบนี้เฮ้ย เราลองกลับไปอยู่กับธรรมชาติไหม ชีวิตเรามันจะช้าลง ขับรถเนี่ยใครจะปาด ใครจะปาดหน้าก็ให้นึกว่าพ่อเขาจะตายก็แล้วกันไม่ต้องไปไปขับแข่งกับเขาฮะ ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์จริงๆหรือใครบีบแตรหน่อย ก็ให้เขาแซงไปฮะปล่อยเขาไปครับเขาคงญาติก็คงจะเสียฮะเขาคงแบบคิดถึงพ่อเขามากก็ต้องปล่อยเขาไปฮะ คุณไปชนะอะไรเขาไม่ได้ครับคนพวกนี้แม่งเขามีของเขาแบบ เขายอมตายอ่ะเขาสะดุดีกับการอยู่คุกก็ต้องปล่อยเขาไปฮะคุณอย่าไปสนใจอะไรอย่าเอาชีวิตอะไรไปรวมกับเขาฮะปล่อยเขาไปฮะ เขาเขามีความสุขตรงเนี้ยฮะคือเขามีปัญญามีความสุขแค่นี้ก็ต้องปล่อยเขาไปฮะเราก็ไปเสพอย่างอื่นดีกว่าเราไปเสพแถวๆรัชดากันดีกว่า ตอนนี้มันปิดนะฮะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะดูรายการให้มันสบายๆนะครับเพราะว่าผมเจอเหตุการณ์พวกนี้มาเต็มเลยฮะแล้วก็ดูภาพข่าวคนแม่งฆ่ากันทุกวัน จริงๆอย่างนี้อย่างนั้นปาดหน้ากันเอามีดไปฟันรถอะไรวะ เอออะไรวะมันเป็นแบบนี้เราย้อนอ๋อ คนเราแม่งใจร้อนกันมากขึ้นเว้ย เราเสพสื่อเราอะไรเราแบบ คือเรามีเทคโนโลยีที่สูงแต่จิตใจเราแม่งยังพัฒนาไปไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ เริ่มจากทำความสะอาดในบ้านก่อนไหมอะไรเงี้ยค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆดูค่อยๆนั่งรอดูอะไรไปเรื่อยๆเคยนั่งรออะไรไหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งก็ เดลิเวอรี่ด่วนด่วนด่วนแค่มาส่งของก็มาส่งช้าหน่อยแม่งมีปัญหามากเลยนะทุกวันเนี้ยแล้วผมก็เชื่อนะแม่งก็ยังมีปัญหาพวกนี้อยู่อีกอะ เราสั่งของมานั่งรอมาช้าหน่อยสามสิบนาทีอ้าวโอเคคุณอาจจะ มีปัญหาเรื่องการส่งแต่แต่เขาก็จัดทำการส่งของเขาอะแต่ก็โอเคแต่ถามผมนะมาของช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอกตามนั้นไม่เป็นไรเขาคงมีปัญหาแหละ กูมีปัญหามากถ้ากูมีปัญหาแบบเร่งด่วนกูจะแก้ปัญหาของกูให้มันไวกว่านี้หรือแม้กระทั่งไม่ต้องส่งน้องเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง ได้นะ ทำได้นะ เออช่วยกันอะเราด่วนอะเออเราไม่ต้องมารอเขาอะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกนะครับคนมาส่งของช้าไปนิดนึงรอนานและ confirm ตัวนี้ต้องได้ดั่งใจต้องได้เดี๋ยวนี้ จริง มันเป็นอย่างนั้นแหละเทคโนโลยีพาพวกมึงไปนะครับศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็เลือกเสพมันด้วยนะฮะเพราะว่าผมมันเป็นคนรุ่นเก่า แล้วก็มาเจอคนรุ่นใหม่ก็เริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง นะ ไปด้วยกัน ไปกันต่อครับ